ใครเลยเหี้ยอะไรวะอุ้ย
เอ้ยไม่ตัวกูด้วย
กูอยู่ในเครื่องบินนี้เหี้ย
โอ้ยพ่อลูกเดียวเฮ้ยอุ้ย
เอ้าทำไมซูมไม่ได้อะ
กู
เรื่องโหลดอยู่เลย
เด็กตาย
กูทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยนั่นใครอ่ะ
นั่งนั่งดูนั่งดูไงเอออาหารบินอาหารบินพ่อลูกเดียวพ่อลูกเดียว
ใคร ไอ้เหี้ยใครอยู่ฝั่งซ้ายกูวะฮัลโหล
กูเป็นพ่อแม่ก็โอ้เป็นแม่นี่หว่า
กูโหลดอยู่กูโหลดอยู่มาแล้วมาแล้ว
ไอ้ ไอ้เหี้ยลูกกูอยู่ไหนเนี่ยเอ้ย
คุณแม่ลูกเดียว
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
กูไม่เห็นลูกกูเหี้ยลูกกูอยู่ไหนวะ
ไม่ไม่ลูกลูกลูกเดียวกูไอ้สัตว์ว่ากูเป็นคนเริ่มเซิร์ฟกูเป็นกูเป็นแม่
กูกดสคริปต์แล้ว
อ๋อ
เอ้ากูกด skip ไปเหี้ยแม่งเลย
ไอ้ไอ้มาร์คกูอยู่ฝั่งขวามึงอะด้านหลังสุดเลย
สคริปต์แล้ว
แม่แม่กูตายแล้วแม่กูตายแล้วแม่แม่กูตายแล้วอุ้ย
อ๋อเครื่องกูตกอ้า
เฮ้ยมันมันมันเอาลูกกูไป
เอเลนี่เอมี่ตี้
มันเอาลูกกูไป เอาลูกกูมา
<laughs> ข้าไม่ส่งลูกให้เจ้าหรอกโอ้ยกูอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่เหมือนในที่มันโชว์เลยวะ
เฮ้ย เชี่ยกูเจอใครเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้าเดี๋ยวตอนตายกูใส่เสื้อสีขาวตื่นมากูใส่เสื้อสีเขียวแล้วก็
มึงจะเอา <laughs> มึงจะเอาเด็กกูไปไหนไอ้เหี้ยเอาคืนมา
เดี๋ยว ตอนตายเป็นผู้หญิงตื่นมาเป็นผู้ชาย
เอาก็ก็สวัสดีท่านผู้ชมและโอตาคุที่ผ่านมาทุกท่านวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม
มีบอมเบ้
The Forest กับสี่ผู้รอดเอาชีวิตรอด
มีบอมเบ้
อีบัม อีบัมเบ
ใจเหี้ยนู่นไปไหนแล้ววะเอาแล้วก็วันนี้เราไม่ได้มาทำเหี้ยอะไรกันวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเอาตัวรอดในป่าง่ายๆให้ดูเองอะอะไรอะไร
อีบัมเบ
มีบอมเบ้
ให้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 
ไอ้ ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ให้ ให้ให้ให้
ไอ้ให้พ่อไอ้แม่งอย่างงี้ไอ้สวยเฮ้ยมีบ๊อบเบ้เหรอไอ้สัตว์มามามีบ๊อบเบ้ไอ้เหี้ยย่าเฮ้ยกะโหลก
บอมเบ้
เล่นทำ
ไอ้แฉ กะโหลก
ไม่ไม่ตรงนี้ยังมีหมู่บ้านหมู่บ้านนี้อยู่หมู่บ้านคนป่า
ทำลายเชี่ย
เก็บไว้ได้เก็บไว้เก็บเก็บกระโหลกไว้เก็บกระโหลกไว้เอาไว้เอาไว้เอาไว้แทงแทงแทงไม้
นี่ไงเก็บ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 ผ้าบันเดดเก็บผ้าบันเดดเก็บทุกอย่างไอ้เหี้ย
เออว่ามันเก็บมันเก็บเชือกได้นี่ว่ะ
หัวกะโหลกพ่อใครไม่รู้ของกูของกูอย่าเอาเหี้ยหมด
เก็บผ้าพวกนี้ได้
นี่คนป่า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 
แรง ไหน ไหน
นี่นี่นี่
ไอ้ไอ้แฉ
อีบัมเบ
เก็บผ้าอยู่เก็บผ้าอยู่
อีบัมเบ
มีบอมเบ้มีบอมเบ้ตีมันตีมันตีมัน
อุ้ยเหี้ยใครอ่ะ
มีบอมเบ้
บัมเบ สามตัวสามตัวต้อง
ฮิบอมเบ้ ฮิบอมเบ้ฮิบอมเบ้จ้า
บิ๊กโอ้
อีบัมเบอีบัมเบ
ฮิบอมเบ้ ได้แดกเนื้อคนแล้ว
บอมเบ้
แดก
บอมเบ้
ตัดเนื้อมันแฉตัดเนื้อมันเอาไปแดกเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้คิม้เอาศพกูมาไอ้เหี้ยเอาอาหาร
บีบอมเบ บอมเบ้
อาหารกูไอ้เหี้ยเฮ้ยใครใครไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายจะตายเชี่ย
ตามมาแล้ว
บีบอมเบ้บีบอมเบ้
อีบัมเบ้อีบัมเบ้อีบัมเบ้
บอมเบ้
เอาจริงๆคุยในเกมมันดีนะ
อีบัมเบ้อีบัมเบ้ อีกูอีกูอีกู
บีบอมเบ้
อีบัมเบ้
ผมบีดีวะ
เฮ้ยเหี้ยตัวเหี้ยเฮ้ยตัวเหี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 ้ย
เราเราเรา เฮ้ยเอาไว้เอาไว้นั่นได้นี่เอาไปทำหนังได้เฮ้ยถ้ำ
ย่า ตัวเหี้ยตัว
เฮ้ยถ้ำมีถ้ำเปล่าลงถ้ำเปล่า
คนที่น่ากลัวกว่าคนป่าคือเรานี่แหละ
ถ้ำหาของเปล่า
ไอ้ ไอ้ เอาเมื่อเรามีไฟไฟอรุณเจิดจ้า
โอ้ยมีเยอะแยะ
เฮ้ย ฮิบัมเบ้ฮิบัมเบ้ฮิบัมเบ้ ฮิบัมเบ้
เดี๋ยวกูเผาทิ้งแม่ง
ฮิบัมเบ้ โนเกีย
แน่ ใครพัง
ไหนคบไฟเอามาจากไหนปอง
กู
ใครพัง
กูคราฟเอาไง
ใครพัง ผมถามแล้วตอบ
<laughs> กูเอง <laughs> เฮ้ยฉลามฉลามฉลามไอ้เหี้ยฉลามบ่องตันนี่บ่องตันนี่
หม่องตันหม่องตัน
บ่องตันนะขวานกูอยู่ไหนนี่ขวาน
หาได้ป่าวะ
ขวานกูจะได้ได้ขวานได้
หาได้ป่าวะ
พาได้พาได้กูได้แล้ว กูได้ส่วนหัวมาแล้วกูได้หัวมาแล้ว
ได้หัวได้ ได้แค่หัว
เฮ้ยหัวกูหัวกูหัวของกูเฮ้ยไอ้แช่บ่องตันเนี่ยกินบ่องตันโว้ย
ทำอะไรไม่ได้
กูหาทั้งตัว
ไหน
เนี่ยสามตัวเงี้ยตีเปล่าตีเปล่า
อ้าวมึงไปไหนกันนะ
เอาตามมาดิแช่
อ๋อมันอยู่นู่นละ
เอามาอยู่ไหนกันวะเนี่ย
ไอ้มาร์ค
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้มาร์คอ่ะอ๋ออยู่นู่น
เฮ้ย
เชี่ยแม่งอยู่ดงคนป่าเลยนี่หว่า
มีไปตีมันอะ
พี่บอมเบ้พี่บอมเบ้พี่บอมเบ้
อีบอมเบ้
เชี่ยสะ
อีบอมเบ้อีบอมเบ้
สามตัวเลย
ไปไปอีบอมเบ้
สามลุมสามแม่ง
มาดิพี่บอมเบ้พี่บอมเบ
เฮ้ยตัวเชี่ยตัวเชี่ยตัวเชี่ยกูสนใจตัวเชี่ย
อีบอม้เบ้
เฮียตายอะ ตายอะตายยังโอเคตายละไปเป็นอีกสองตัว
ไปละ ยกเร็วขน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 ตัวมันไปด้วย
แล้วใครจะขนน่ะ กูขน
นั่นน่ะสี่ตัวครบพอดีเนี่ยอีกสองตัวเนี่ยก็ครบละสี่ตัวพอดีเออหายไปไหนแล้ววะหนีไปไหนแล้วนี่ไงนู่นโอ้เข้าไปป่าแล้ว
เขาไม่ได้ป่าแล้ว
ทำแม่งเหี้ยตายตามไกลไป ไปหา
นี่มาแล้วมาร์คมาแล้วเฮ้ยสี่ห้าตัวเลย
ไหนไหนไหน
ไหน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 
ช่างแม่งดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิมันเก่งจริงเปล่ามันเก่งจริงเปล่า
ไหน
อยู่ไหน
โอ้
เก่งจริงเปล่า
เฮ้ยฮิ
พี่บอมเบ้
ฮิบัมเป้ฮิบัมเป้
เฮ้ยหลบเหรอหลบเหรอหลบเหรอ
ฮิบัมเป้
ปัง
อ่า
อุ้ย
เฮ้ยมันล็อกหลบไอ้เหี้ยมันล็อกหลบ
มึงตีโดนกูมึงตีโดนกู
โทษที ฮิบัมเป้ อี
กูตายได้อยู่แม่งเลือดเต็มอยู่ปะ
อ๋อ อ๋อเชี่ยผี
เฮ้ยอีอีนี่แม่งล็อกหลบไอ้สัตว์
ผีอะไร
ตีมันตีมันหอกโพไซดอน จ้าเอาเชี่ยวืด
อุ้ยตัวเมีย อู้ตัวเมีย
เอ้าวืดอีกแล้ว
ใครมันตีกูวะ
มันกูไม่ได้ตี ไอ้เหี้ยหอกโพไซดอน
กูตายเลย
หอกโพไซดอน
พี่บอมเบ้
ชุบกูชุบกู
พี่บอมเบ้
อีบอบเบ้
พี่บอมเบ้พี่บอมเบ้
ชุบ
ไม่มีคนตายวะ
กูดิ ชุบกูดิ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 
ชุบ ชุบแล้วชุบแล้ว
พี่บอมเบ้
ช่วยแจ้งมาด่าแม่มึงอะ
ให้อิ่มฮะกินให้อิ่มก่อนที่จะเดินทางต่อ
โอเค เก็บไม่ได้แล้วมาร์คเก็บยัง
เก็บแล้วเก็บตันแล้ว
ตันแล้วแฉตันแล้วมึงต้องเก็บแล้วไอ้เหี้ย โรยเป็นฝนเลยมึง
บุกโจมตี
ไปเลย
ไหนวะมึงเหรอนี่มึงเหรอนี่มึงเหรอหัวบอส
ฮิบัมเบ้ ฮิบัมเบ้เอ้าไม่โดนเฮียตัวเฮียอะไรน่ะ
นี่ไงไอ้นั่นไงค่อยแตกขากูบอก
เฮ้ยบอส
พี่บอมเบ้พี่บอม
มา
ฮิบัมเบ้
เบ้พี่บอมเบ้
ฮิบัมเบ้ฮิบัมเบ้ฮิบัมเบ้
แต่ขากูบอกมึงนะ
บอมเบ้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 
เฮือ
จะไปไหนมึงจะไปไหนมึงว่ามึงอะไรเต่า
บอมเบ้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 
เฮียตายไปแล้วต้องนอนตายต้องนอนตายต้องนอนตายแล้วเอ้ยยังตาย
มา
ยังไม่ตาย
เฮ้ย
แล้วมาแล้ว
ยังไม่ตาย
มาแล้วมาแล้ว
มึงตื่นทำไมมึงตื่นทำไมมึงตื่นทำไม
ฮิบัมเบ้ฮิบัมเบ้
บอมเบ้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 
ฮิบัมเบ้ฮิ
อย่าลุก
บอมเบ้บอมเบ้
บัมเบ้
อย่าลุก
บอมเบ้
อย่าลุกอย่าลุก
หลบหลบกูจะปา
บอมเบ้บอมเบ้บอมเบ้
กูจะกูจะปาระเบิดไฟหลบหลบหลบ
ถอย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 
เรียบร้อยคิม
โอ้ยจะตาย เฮ้ยไม่ตาย
ไปไป
ตายแล้วยังกูจะตาย
ไปถอยถอยอีตายแล้วตายแล้วเย้
เออ
ง่ายดีนะ
เราคือฮิเบอร์เบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึง หน้ามึงโคตรเหมาะกับคำว่าหัวหน้าคิมมากเลย <laughs> โคตร
กูเด้ออีบอมเบ้
ฮิเบอร์เบ
กูเด้อ
อุ้ยนี่ไงเด็ก
นี่ไงบอส
วายเอาเลยฮิเบอร์เบ
อีบอมเบ้
ฮิเบอร์เบฮิเบอร์เบ
บอมเบ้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 โอ้บล็อกเวิร์กโอเคบล็อกก่อน
โอ้ยศัตรูศัตรูศัตรูเยอะศัตรูเยอะ
กี่ตัวเองตัวนี้ตัวขาวกระจอกกระจายฟันนั่งรัวๆตายแล้ว
พร้อมไหม
บอมเบ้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 
ฮิบัมเบฮิบัมเบ ฮิบัมเบ
กูจะปาระเบิดแล้วนะเพื่อน
ฮิบัมเบโอเคกูถอยอะไรเฮียไปแล้วกูถอยละ
กูปาระเบิดแล้ว
ไปเลยบึ้ม ไม่ตายไม่ตายฮิบัมเบ
บอมเบ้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 
จ้า
บอมเบ้
ตายแล้วตายแล้ว
ไปต้องย่างเนื้อตรงนี้เลย
โอเคไป กูตี
เด็ก
บอมเบ้
กัน
กูแรงมาก
บอมเบ้บอมเบ้
หน่อย
ไหน
บอมเบ้บอมเบ้
อ้าว
เด็กกอกอีเด็กลูกกอกเฮียกัน
เอ้าไอ้เหี้ยใคร
เฮียเด็กลูกกอกอะไรเฮีย
ไม่
ไอ้มาทำเฮียอะไรเนี่ย
ไม้จมน้ำพี่ขนไม้จมน้ำไปแล้ว
ไอ้ ไอ้ มา
เฮ้ย
มึงทำอะไร
ทำไม save ไม่ได้วะ
มึงทำอะไรลงไป
อ๋อน่าจะหัวห้อง save มั้ง
ไอ้ป้องโคตรกาก
นั่นเหรอ
มึงกากไอ้เหี้ยโอเค
เฮ้ย
มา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 
ไอ้เหี้ยเร็วๆ เหี้ยอะไรเนี่ย โอเคครับก็เกม
ดูว่า
The Forest ตอนนี้ก็ขอจบพี่ part แรกไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับแก๊งคนป่าของเราแล้วก็คนโง่ๆของเราวันนี้ได้ผจญภัยเยอะมากเลย แล้วตอนนี้ฝนก็ตกแล้วพวกมึงทำเหี้ยกันเนี่ย
กู save เยอะมากกู
เฮ้ย
save กูกู save บ่อยมากกู save ทุกวินาทีกู
เฮ้ย
save ต่อเตียงเยอะมาก
ไม่เอาครับไว้
เฮ้ย
แล้วโอเคไว้เจอกันคลิปหน้า see you next time บ๊ายบายบ๊ายบายคนดูเร็ว
ปัง
พวกนางโง่ไอ้พวก
กูสร้าง
เฮ้ย
โง่
save กู save เยอะมากโอ้ไหน
<laughs> อ้าย